มันมีล้อข้างล่าง ล้อปุ๊บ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 เลื่อนแบบไปไหนมาไหนก็ได้อย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ้านโบวี่รีวิวในวันนี้นะคะโบจะพาทุกคนมารู้จักกับแอร์เคลื่อนที่นะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยใช้อยู่แล้ว แต่ตัวโบเองก็เป็นคนหนึ่งที่โบก็เพิ่งรู้ ตอนแรกอะโบก็เข้าใจว่าพัดลมแอร์พัดลมไอน้ำอะกับแอร์เคลื่อนที่อะคืออย่างเดียวกัน แต่ว่าสรุปแล้วไม่ใช่ พัดลมไอน้ำก็คือพัดลมไอน้ำแต่แอร์เคลื่อนที่ก็คือแอร์เคลื่อนที่ คือต้องบอกว่าแอร์แอร์เคลื่อนที่กับแอร์ผนังเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันมากเลย มันมี BTU เหมือนกันนะ แล้วก็มีการที่ต้องแบบระบายความร้อนเหมือนกัน แล้วก็ทำความเย็นออกมาเหมือนกัน แต่แอร์เคลื่อนที่สามารถยกไปไหนมาไหนก็ได้ เนี่ยมันมีล้อข้างล่าง ล้อปุ๊บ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 เลื่อนแบบไปไหนมาไหนก็ได้อย่างนี้นะคะ แล้วการที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ยคือมันยกออกนอกบ้านไปด้วยก็ได้ ยกขึ้นรถไปได้เลย อย่างเวลาเราจะไปเต็นท์อย่างเงี้ยไปออกแคมป์เราก็เอาแอร์เคลื่อนที่ยกไปวางในเต็นท์ได้ หรือว่าเราจะไปบ้านพักตากอากาศที่มันไม่มีแอร์ติดอะไรเงี้ยเราก็สามารถแบกขึ้นรถไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบความสะดวกสบาย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของแอร์เคลื่อนที่นะคะก็คือติดตั้งง่ายมากๆได้รับของมาปุ๊บประกอบประกอบง่ายๆเลยทำได้ด้วยตัวเองนะคะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วก็วิธีการใช้คือแค่เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดใช้ได้เลยนะคะคือเราไม่ต้องแบบไปจ้างช่างมามีการเจาะผนังเดินท่อนี่นั่นนู่นระบายความร้อนติดตั้งคอมเพรสเซอร์ด้านนอกคือไม่มีกระบวนการนั้นเลยมันใช้ได้ง่ายใช้ได้ไวมากๆแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดนะคือแอร์เคลื่อนที่เนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยข้อจำกัดของเขาก็คือว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะการการให้ความเย็นอ่ะมันจะให้ความเย็นได้เป็นจุดๆอ่ะอย่างอย่างเช่นเลยสมมติว่าโบอยากจะนั่งอ่านหนังสือตรงเนี้ย แล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหมไม่มีแอร์จะเปิดแอร์เคลื่อนที่เนี่ยแล้วก็เปิดตรงนี้ได้เลยแล้วก็สักพักหนึ่งตรงเนี้ยก็จะเย็น แอร์เคลื่อนที่เนี่ยเขาก็จะมี BTU ให้เลือกเหมือนแอร์ปกตินะคือยิ่ง BTU สูงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งแบบกำลังในการทำความเย็นนะก็จะยิ่งดีมากขึ้นอย่างตัวนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน BTU ก็ถือว่าสูงประมาณนึงเลย เอาล่ะเดี๋ยววันนี้โบจะมารีวิวเฉพาะรุ่นนี้แล้วกันนะคะเป็นแอร์เคลื่อนที่ของ Hisense ที่บอกไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน BTU เดี๋ยวโบขึ้นชื่อรุ่นไว้ให้ข้างล่างจึ๊ดๆๆตามนี้เลยนะคะชื่อมันยาว คือเครื่องนี้เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยคือว่าเขาไม่ได้เป็นแอร์อย่างเดียวเขามีถึงสามฟังก์ชันก็คือหนึ่งแอร์ใช่ไหมสองมีพัดลมได้คืออย่างบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการเปิดแอร์เดี๋ยวโบเปิดเครื่องให้ดูก่อนนี่อันนี้หน้าจอเขาก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะ มีความทันสมัยและใช้ง่ายเปิดเครื่องก็กดปุ่ม power เมื่อกี้นี้นะคะเปิดไปแล้วอันนี้เห็นไหมโหมดโหมดเนี่ยเดี๋ยวโบเลือกก่อนอันแรกมันจะไปอยู่ตรง cool เห็นปะเห็นสีเขียวขึ้นไหมเนี่ย cool อันนี้คือแอร์ อันนี้คือแอร์ซึ่งพอเปิดแอร์ปุ๊บเราสามารถปรับปรับอุณหภูมิได้อย่างนี้ตอนนี้โบตั้งไว้ยี่สิบห้าถ้าไม่พอไม่สะใจก็ลดลงหน่อยก็ได้ เนี่ยแต่ว่าที่ ยี่สิบห้า ดีกว่าประหยัดพลังงาน เพราะโบก็ไม่ได้ชอบเย็นมากนะคะ แล้วก็โหมดที่สองเนี่ยก็คือโหมด dry เนี่ยก็คือเป็นการลดความชื้นในอากาศ ประโยชน์ก็อย่างเช่น สมมุติว่าในวันที่เราซักผ้า แล้ววันนั้นฝนตกจ้า ออกไปตากผ้าข้างนอกไม่ได้ เราต้องตากในห้องของเราสมมติอยู่ในคอนโดอย่างเงี้ย เราตากในห้องอ่ะ แล้วมันก็อับชื้น เราก็เปิดโหมดนี้เลยโหมด dry มันก็จะช่วยแบบดูดเอาแบบความชื้นในอากาศทำให้ผ้าเราอ่ะมันแห้งได้ง่ายขึ้น หรือว่าอย่างคนที่มีเป็นแบบห้อง closet เก็บเสื้อผ้ามีกระเป๋าหนังราคาแพง มีแบบรองทงรองเท้าหนังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีแล้วอ่ะในห้อง closet อ่ะมันมีความชื้นถูกปะ มันแบบไม่ได้รับแดด มันเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่างอย่างเงี้ย แล้วความชื้นอ่ะมันก็จะทำให้พวกกระเป๋ารองเท้าเราอ่ะมันขึ้นรา หรือไม่งั้นมันอาจจะมีความเปื่อยยุ่ยลอกออกมา เราก็เอาเครื่องนี้ไปติดตั้งแล้วก็เปิดเพื่อแบบควบคุมความชื้นในอากาศเป็นระยะระยะก็จะเป็นการถนอมเสื้อผ้าแล้วก็กระเป๋ารองเท้าของเรานะคะ โหมดถัดไปก็คือแฟน เป็นแฟนกันเปล่า มุกนี่มุกเหรอ นี่มุกเหรอเนี่ย <laughs> แฟนก็คือเป็นโหมดพัดลม คือถ้าเราไม่อยากได้เปิดแอร์ เรานั่งอยู่อย่างโบโบนั่งอยู่ตรงนี้โบไม่ได้ต้องการแอร์ โบต้องการเอาเป็นพัดลมอย่างเดียวอ่ะ มันก็เป็นพัดลมได้นะคะ ซึ่งพัดลมเนี่ยมันก็สามารถปรับระดับได้ถึงสามระดับ ในนี้เป็นการปรับระดับพัดลมนะคะ อันนี้ low ต่ำสุด อันนี้สูงสุดละเนี่ยวูเย็น วูเย็น เออ จริงๆใช้แค่โหมดพัดลมก็ยังเย็นอยู่นะ เนี่ย ต่อไปเขามีระบบ timer ด้วย อันนี้อ่ะ เป็นรีโมทในการใช้นะคะ ข้อดีข้อถัดมาของแอร์รุ่นนี้นะคะ ก็คือว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีท่อต่อระบายความร้อนออกไปข้างนอกห้อง คือต้องอธิบายก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยแอร์เคลื่อนที่อ่ะเขาจะมีข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือว่าเวลาที่เราเปิดเนี่ยลมแอร์ที่มันเป็นลมเย็นมันออกมาข้างหน้าใช่ไหมแต่ข้างหลังอ่ะมันจะมีตัวลมร้อนออกมาตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ติดท่อลมร้อนก็จะออกมาตรงนี้ แต่ว่าอย่างในบางกรณีเช่นแบบเวลาตอนที่เราจะนอนตอนกลางคืนแล้วเราจะเปิดทั้งคืนอย่างเงี้ย ถ้าความร้อนมันออกมาอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าความร้อนเนี่ยมันก็จะตีวนไปวนมาอยู่ในห้อง ก็ยิ่งทำให้อุณหภูมิอ่ะมันสูงขึ้นและตัวแอร์ก็ยิ่งทำงานหนักมากขึ้นนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีท่อระบายความร้อนออกมาให้ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็สามารถต่อได้เอง แล้วเราก็วางเจ้าแอร์เนี่ยไว้ใกล้ๆกับหน้าต่างนะ แล้วเราก็ต่อท่อให้มันออกหน้าต่างไปนะคะ มันก็จะช่วยแก้ข้อจำกัดเรื่องนี้ไปได้ค่ะ เนี่ยท่อมันก็ยืดความยาวได้นะเว้ย หดลงก็ได้นะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับเครื่องนี้นะคะ ก็คือในบางรุ่นเนี่ยเขาจะมีแทงน้ำทิ้งอ่ะให้เรา แล้วเราอ่ะต้องหมั่นเอาแทงน้ำทิ้งเนี่ยไปเททิ้ง อาจจะวันละหนึ่งครั้งสองครั้งอะไรก็ว่าไป แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีระบบระเหยน้ำอัตโนมัติ คือมันจะระเหยน้ำทิ้งออกไปเลย เราก็ไม่ต้องลำบากเอาแบบเอาแทงน้ำทิ้งอันเนี้ยออกไปทิ้งค่ะสำหรับโบนะคะไฮไลท์ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ peak ๆเลยนะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ก็คือว่าราคาค่ะ คือราคาปกติแล้วอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อใน Shopee อ่ะ แล้วหาวันที่มันเป็นวันเซลล์อ่ะแบบเก็บคูปองคูปองอ่ะมันลดไปจนเหลือแบบ หกพัน อะไรอย่างเงี้ยประมาณ หกพัน กว่าบาทหรือ เจ็ดพัน เลยที่สำคัญซื้อใน Shopee เนี่ยเขามีให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนด้วย แล้วก็ไปดูรีวิวใน Shopee มาแล้วเขาได้ สี่จุดหก ดาว มี ห้าร้อย กว่ารีวิวเนี่ยในเรื่องของระดับความเย็นเนี่ยก็มีคนคิดเห็นแตกต่างกันไปอย่างอันเนี้ยเขาก็ให้ ห้า ดาวเลยบอกว่า เย็นสดชื่นติดตั้งง่ายสบายกายสบายใจ อีกอันนึงก็บอกว่า ดีสมราคาใช้แล้วเย็นสบายเลยค่ะไม่ต้องเสียเวลาติดตั้งอีกคนนี้บอกว่าเย็นเร็วดีแต่ติอย่างเดียวรูลมเย็นเป่าขึ้นข้างบนลมไม่โดนตัวเอออันนี้โบก็รู้สึกนะเนี่ยช่องลมมันออกอย่างนี้ไงคือถ้าเราถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป่าขึ้นข้างบนถ้าโบนั่งอย่างเงี้ยมันก็จะแบบถ้าโบนั่งมันก็จะแบบไม่โดนโบแต่ว่ามันก็สามารถแบบปรับปรับลงมาประมาณนี้ได้แล้วมันก็จะแบบเป่าเข้าหาเราได้เหมือนกันคุ้มค่าน่าซื้อช่วง flash sale แต่อาจจะยุ่งยากที่ต้องใส่ท่อระบายออกนอกห้อง อืมแต่ว่าข้อดีที่ได้รับคือความสะดวกสบายในการเคลื่อนย้ายไปที่ต่างๆได้สุดท้ายนี้อยากจะบอกสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับการใช้แอร์เคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนทุกยี่ห้อนะคะก็คือว่าค่าไฟของเขาเนี่ยมันพอๆกับแอร์ผนังนะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าข้อดีคือมันยกเคลื่อนที่ย้ายไปย้ายมาได้ดังนั้นแล้วเวลาเราใช้ถ้าจะใช้เป็นระยะเวลาแบบเปิดนานๆเช่นเปิดทั้งคืนอย่างเงี้ยเราต้องใช้ในห้องปิดปิดประตูปิดหน้าต่างให้มิดชิดอย่าให้มันมีแบบช่องให้อากาศออกไปนะคะ แล้วก็โบจะให้ทิปทิ้งไว้สำหรับการใช้งานนะการ การทำความสะอาดก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนี่อะเราก็เปิด ตรงนี้ออกมาแล้วเราก็ล้างตรงนี้ได้นะคะแล้วก็มีด้านล่างอีกหนึ่งจุดเงี้ย เราก็เปิดเอาตรงนี้มาล้างได้นะคะแล้วก็ถ้าสั่งซื้อจาก Shopee สิ่งที่ต้องทำเลยนะ คือถ้ามันเสียหายอะไรเนี่ยเขารับเคลมประกันดูแลให้ทั้งหมดเป็นอย่างดีแต่ ตอนแกะเครื่องออกมาต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้ตั้งแต่ตอนแกะเลยนะเป็นคลิปเดียวที่ไม่มีการติดต่อมันเป็นหลักฐานให้เขาอะว่าแกะออกมาแล้วสภาพตรงไหนไม่สมบูรณ์มีอุปกรณ์อะไหล่ชิ้นไหนขาดไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ส่งไปเคลมกับเขาได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังทำไว้ด้วยนะไม่งั้นเขาจะไม่ให้เคลม จบเพียงเท่านี้สำหรับบ้านโบวี่รีวิว โบไปก่อนแล้ว ถ้าจะเป็นกำลังใจให้โบก็สับตะไคร้ให้โบหน่อยนะ บ๊ายบาย